สวัสดีค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ท่านผู้ชมทุกคนนะคะ วันนี้นะคะหลังจากที่ทำงานเสร็จ งานราษฎร์งานหลวงงานโรงเรียนงานต่างๆ เสร็จนะคะ ก็มีเวลานั่งพักนิดนึง มีเวลาพัก ประมาณชั่วโมง2ชั่วโมงเดี๋ยว เราจะไป คิดว่าตัวเองเนี่ย อากาศก็ไม่วันนี้ก็ยังมีแดดนิดนึงนะคะ มีแดดสลับกับเมฆมืดครึ้มก็ว่าจะไปเดินเล่นสักหน่อยนะคะ เมื่อคืนเช็คอากาศก็โอเคดี ก็เลยจองสถานที่จะไปเดินไว้นะคะ คือช่วงนี้ล็อกดาวน์นะคะ ก็คือไปไหนไม่ค่อยได้ นอกจากสถานที่ที่สามารถไปได้นะคะ ก็แถวแถวบ้านก็จะมีสถานที่สวยงามที่หนึ่งนะคะ ที่สามารถไปได้นะคะ แต่ต้องจองล่วงหน้า นั่นก็คือตัวเราเนี่ยเป็นสมาชิกของอันนี้นะคะ อันนี้ก็คือ National Trust นี่ก็คือเป็นสถานที่สวน garden สถานที่สำคัญธรรมชาติอะไรต่างๆนะคะ ของอังกฤษแล้วก็ Northern Ireland นะคะ ที่สามารถไปเที่ยวได้ทั่วถ้าเป็นสมาชิก แต่ว่าเมื่อก่อนเนี้ยมาอยู่ใหม่ๆ เราไม่รู้เราก็ไปเที่ยวเฉยๆ แล้วทีเนี้ยค่าเข้าเนี่ยนะคะก็ตอนนี้เนี่ยถ้าเทียบค่าเข้าคือได้กับค่าสมาชิกรายเดือนเลยนะคะ ทั้งครอบครัว เราก็จะจ่ายอยู่ประมาณ 10 ปอนด์ต่อเดือนนะคะ เป็นสมาชิกก็ได้สามารถครอบคลุมถึงพ่อแม่ลูกได้มากสุด 2 คนนะคะ คนที่ 3 ต้องจ่ายมั้งคะ <laughs> ใช่ใช่แต่ของเราใช้เป็นครอบครัวนะคะรายสมาชิกรายครอบครัวก็ 10 ปอนด์ต่อเดือนนะคะ 10 ปอนด์เนี่ย ตอนนี้ไม่แน่ใจว่าปอนด์นึงเท่าไหร่แล้วก็ลองตีไปดูนะคะ แล้วเราก็จะไปนะคะ เดี๋ยวเราจะไปสถานที่หนึ่งที่คิดเป็นสมาชิกเนี่ยมันดี เพราะว่าชอบไปเที่ยวนะคะ เดี๋ยวดูนะคะว่ามีอะไรบ้าง มันก็จะสามารถถ้าเปิดมานี่ก็คือสติกเกอร์สำหรับไว้ติดที่รถนะคะ เราสามารถไปได้ในอังกฤษทั่วอังกฤษเลย แล้วก็ Northern Ireland ตรงนี้นะคะ ที่สกอตแลนด์ตรงนี้อันนี้เวลเวลก็ไปได้นะคะเวลตรงนี้โทษทีนะคะเวลเวลก็ไปได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็ Northern Ireland เนี่ยไม่ได้ก็จะเป็นScotland Heritage ประมาณนั้นนะคะ ต้องเป็นสมาชิกอีกอย่างสมัครอีกอย่างเขาจะไม่เข้าร่วมกันนะคะแล้วก็จะเป็นโซนว่าเออมีแถวรัฐไหนบ้างนะคะ ก็จะเป็นสีสีให้ดูของเรานะคะ เราอยู่ที่ East England นะคะ East of England นะคะ เราก็จะไปแถวนั้นกัน วันนี้จะไปที่ไหนนั้น เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ สถานที่นะคะไปได้หมดเลยถ้าเป็นสมาชิก แล้วดูสิคะสวยๆนะคะ ก็คือเป็นคนชอบธรรมชาติ แล้วก็ชอบดูโบราณสถานต่างๆนะคะ สวยทุกที่มันจะมีรายละเอียด มีรูปภาพให้เราดูล่วงหน้าว่ามีกิจกรรมอะไรได้ทำบ้างนะคะ เราก็จะไปที่ไหนเดี๋ยวเราจะมาเปิดดูกันนะคะ เราจะไป The Eastwood Park นะคะ อยู่ใกล้แถวบ้านเลย ไม่ไกลขับรถไปประมาณ 5 นาที หรือจะเดินไปก็ได้นะคะ แต่ว่าเดินนี่ไกลมาก ส่วนใหญ่คนก็ชอบเดินกันที่นี่แล้วก็เดินไปนะคะ สามารถเดินออกกำลังกายได้แต่ว่ามันก็ไกลอยู่ขับรถ 218 นี่ มันก็จะมีให้รายละเอียดนะคะ มันจะมีชื่อสถานที่แล้วก็ที่อยู่นะคะ ให้ว่ามันอยู่ตรงไหน เวลาเราไปเนี่ยนะคะ ต้องขับรถไปหรือไม่ก็มันจะไม่มีรถโดยสารหรือรถไฟหรืออะไรผ่านนะคะ พวกนี้ต้องขับรถไปเองนะคะ ต้องมีรถส่วนตัว มันก็จะมีสถานที่อยู่ให้แล้วก็ใส่ใน Navigator นะคะไปนะคะ แล้วก็มันจะมีรายละเอียดว่ามีอะไรบ้างที่จะไปดู อันนี้คือรูปภาพ รูปภาพนี่โชว์นิดนึง เดี๋ยวเราจะไปดูสถานที่จริงกันว่ามันมีอะไรบ้างนะคะ ก็แนะนำนะคะสำหรับคนที่อยากมาเที่ยวอังกฤษนะคะ ถ้าคุณสามารถเป็นสมาชิกนี้ได้คุ้มเลย คือไปคุ้มเลย สมมติว่ามาไม่กี่เดือน แล้วได้เป็นสมาชิกเนี้ยไปทุกวันเลยไปกันไปกัน อันนี้ก็ plan ที่เป็นสมาชิกก็แบบนี้แหละค่ะ อยากไปทุกที่ทั้งที่เราไปได้แต่ว่า <laughs> จำกัดในเรื่องของเวลา งานนะคะ หรือว่าช่วงเทศกาลหรืออะไรเนี่ย ก็ดีนะคะ ใครมีครอบครัวก็ดีค่ะพาลูกมันจะมีกิจกรรมให้ ปั่นจักรยานบ้างอะไรเนี่ยนะคะ ไปดูสัตว์บ้าง ชอบค่ะ เดี๋ยวก็ ใครที่ชอบนะคะ หรือว่าอยากบอกต่อเพื่อนๆนะคะ ข้อมูลจากคลิปที่ตัวเราทำนี้นะคะ ก็สามารถส่งต่อนะคะ ให้เพื่อนดูได้ด้วยการแชร์ หรือการเป็น follow หรือว่าก็ subscribe ได้นะคะ ก็คือการเป็นช่วยให้กำลังใจสำหรับผู้ทำนะคะว่าเออเนี่ยมีคนดูนะ <laughs> มีคนสนใจ เราก็จะได้มีกำลังใจนะคะ เพื่อเราเวลาเรามีเราว่างเนี่ย เราจะได้ทำข้อมูลต่างๆนะคะ ให้เพื่อนๆเพื่อจะมาให้แชร์กันดูนะคะ ก็เดี๋ยว วันนี้ก็ต้องอ ตอนนี้ก็ต้องขอตัวไปเตรียมตัวก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันที่สถานที่จริงนะคะ เดี๋ยวจะทำออกมาให้ดูนะคะ ขอบพระคุณค่ะ